คือแบบ เอ็ม วี ของญี่ปุ่นใช่ไหม มันจะมีความเป็นแบบมีแบบว่าสู้ๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เอ็ม วี เราไม่ได้แบบแนวนั้น คือมันค่อนข้างเป็นแบบแนวดูสวยงาม ไม่เคยเห็น เอ็ม วี ไหนของ สี่สิบแปด กรุ๊ปที่เป็นอะไรประมาณนี้ คือแบบว่าหนูจะอยู่กับน้องแพทกับพี่ผักขมเยอะที่สุดใน เอ็ม วี แล้วอะ ซี จี เอ็ม เราคงคอนเซปต์แบบพื้นไม่เรียบอะแล้วขนาดหนูมาเป็นแบบ center ให้อัลบั้มของ บี เอ็น เค ก็คือยังคงพื้นไม่เรียบ หนูเลิศเกิน
Sun say かわいい My heart สิ่งที่แสนสำคัญ ไม่เคยปันให้ใคร พูดงำงำออกไป Yes yes ใจฉันชอบเธอจัง
คือแบบว่าอยากมาคุยเรื่องแบบเพลงใช่ไหม อยากมาคุยเรื่องเพลง Gingham แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าอยากรอคุยพร้อมกับ เอ็ม วี ด้วย อยากมารอคุยพร้อมกับแบบตอนที่แบบเขาเปิด เอ็ม วี ด้วย แต่ว่าไม่รู้เปิดจะเปิดแบบ เอ็ม วี ตอนไหนไง ก็เลยแบบอาจจะมาคุยแบบประปรายเล็กน้อยก่อนนะแบบ detail ของเพลงนี้ คือตอนแรกอะทุกคนก็น่าจะรู้นะ ถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแฟนคลับแล้วกัน <laughs> แล้วมันกันนานอะเออ ก็คือแบบว่าตอนแรกหนูอาจจะใส่ คือมันเป็นธีมกอไก่ใช่ไหมหนูก็จะใส่ชุดกอ ก็คือ Gingham ตอนแรกจะใส่ Gingham Check แต่ว่าคือ คือด้วยความที่มันแบบเร่งถ่ายมากอะเนี่ย เออ ก็เลยแบบตัดชุดไม่ทัน คือแบบทักพี่คืออะไรแล้วเหมือนแบบ คือถ้าแบบเวลาอันสั้นขนาดนี้ก็คือชุดมันจะแพงมาก แล้วก็มันก็แบบต้องไปหาผ้าอีก เขาก็ถามจะว่าเราจะหาผ้าเองหรือจะให้เขาหาหาผ้าให้ ก็คือแบบคิดแบบหลายขั้นตอนจัด เออ ก็เลยแบบสุดท้ายก็คือไม่ได้ตัด ก็เลยแบบใส่เป็นแบบกอกาล่าดินเนอร์แทน อืม แล้วทีนี้ คือฉันก็ได้ใส่ชุดกอ Gingham สนใจ เพราะฉันเนี่ยมันเป็น center เพลง Gingham ค่ะ เออ เนื้อเพลง เออใช่ไหม คือเหมือนแบบว่า เหมือนก็คุยกับครูว่าแบบว่า เออ เหมือนเพลงเนี้ยมันเป็นแบบฟังแล้วมันให้ความรู้สึกแบบใหม่มาก คือมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม คือปกติถ้าฟังเพลง ซี จี เอ็ม มันก็จะเป็นแบบไอดอลจ๋าๆเป็นเรื่องราวสดใส แต่ถ้าฟังเพลง บี เอ็น เค ก็จะมีความแบบว่าความสดใส ความแบบจี๊ดจ๊าดในเพลงเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เหมือนพอเพลงนี้มันมีความผสมผสานของ member จำนวนที่แบบเท่ากันพอดี มันก็เลยได้เป็นความรู้สึกใหม่ เออ เหมือนตอนที่แบบฟังตอน final ครูก็บอกว่ามันให้ความรู้สึก harmony ก็คือมันมีความเป็นแบบความสมดุลบางอย่าง เออ ที่มันมารวมกันตรงกลางอะไรเงี้ย มันก็เลยได้เป็นแบบมิติใหม่ เป็นแบบแนวใหม่อะไรเงี้ย ครูเอบอกนะ เพราะมันก็เลยกลายไปดูเป็นเพลงแบบว่าเพลงของ สี่สิบแปด Thailand อะ เออ มันไม่ใช่เพลงของแบบอันไหนอันหนึ่งอะไรอย่างงี้ เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยก็จริงนะ เพราะว่าแบบมันมีการแบบผสมผสานของแบบ member ที่เท่ากันพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม วี มีอะไร มีอะไรพิเศษไหมหรอ ก็จริงๆเรื่องไงอะคือแบบ เอ็ม วี ของญี่ปุ่นใช่ไหม มันจะมีความเป็นแบบความแบบว่าแนวญี่ปุ่นแบบว่ามีแบบว่าสู้ๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่า เอ็ม วี เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบแนวนั้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างเป็นแบบแนวดูสวยงามมากกว่าอะไรอย่างงี้เอ ก็เลยแบบว่ารอทุกคนแล้วกันเพราะว่าแบบนี่ spoil เยอะไม่ได้ไงไม่งั้นเดี๋ยวมันรู้อ่ะคือจะ spoil ไงให้หลบให้หลบให้หลบแบบให้หลบทุกคนรู้มากที่สุดอะยากนะ Angel main dance เออจริงคือหนูเป็น main dance ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยถ้าเป็น center แพนนี้ต้องเป็น main dance เท่านั้นอะคือมันมันยากมากอะทุกคนขนาดแบบเมื่อวานใช่ไหมต่อท่าให้พี่แพนด้าพี่เอิญพี่นายอะยังแบบยังมีความยากเลยทางที่มันเป็นแค่ครึ่งเพลงอะคือถ้าเต็มเพลงคงแบบ คงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยมี moment จี้เจิ้นไหมฉากไม่ค่อยมีฉากที่ได้เจอกันเลยอะคือแบบว่าหนูจะอยู่กับน้องแพทกับพี่ผักขมเยอะที่สุดในใน เอ็ม วี แล้วอะเพราะว่าแบบมันแบบตำแหน่งใกล้กันไงเออก็เลยอยู่ด้วยกันแต่แบบคนอื่นไม่คือก็เจอแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้อยู่ฉากเดียวกันเบอร์นั้นอืมเอ้ยใช่แต่คือจะบอกว่าเจียน่ารักมากคือเหมือนแบบว่าคือตอนที่ถ่าย เอ็ม วี อะจำได้ว่าเรารับท่าจากครูญี่ปุ่นแล้วก็เหลือวันวันซ้อมอีกแค่สองวันแล้วเราก็ถ่าย เอ็ม วี เลยแล้วคือมันมันยากมากคือแบบปกติอะ ซี เจ เอ็ม เราก็คือถ่ายถ่ายเต้นทั้งเพลงแล้วก็เหมือนเขาจะไปคัดเอาเองใช่ปะแต่อันเนี้ยคือไม่สามารถเต้นทั้งเพลงได้เลยเพราะว่ามันแบบมันไม่ได้อะก็เลยเต้นแค่แบบว่าฮุกแรกในการถ่าย เอ็ม วี รอบนี้ก็คือแบบคิดดูความหินแล้วคือแบบขนาดแค่ฮุกแรกอะมันก็ท่าเยอะมากแล้วเหมือนแบบหนูก็แบบมีความเครียดไงเพราะว่าแบบว่าเออเป็นเอ้ยไม่ใช่แค่ฮุกแรกดิถ่ายสองฮุกเลยเออถ่ายทั้งฮุกแรกฮุกสองแล้วฮุกสองก็คือมีความยากมากอะไรอย่างงี้เออแล้วก็แบบมีความเครียดเพราะว่าแบบต้องจำอะไรอย่างงี้เยอะไงแบบจังหวะอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนแบบคือถึงแม้ว่าเราจะฟังมาเยอะแค่ไหนแต่ว่ามันก็ยังแบบจังจับยากอยู่ดีอะไรอย่างงี้เออก็เลยแบบว่าเครียดๆแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบจี้ก็แบบคอยแบบคอยช่วยแบบว่าเออเนี่ยทำแบบนี้นะอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบคอยให้กำลังใจคือเหมือนตอนแรกเราก็มีความกังวลว่าแบบเออทุกคนจะคิดว่าแบบเราทำให้แบบให้ทีมช้าไหมอะไรอย่างงี้แต่แบบความจริงแล้วคือทุกคนก็แบบคอยช่วยเราอะไรเงี้ยแบบทั้งจี้ก็แบบคอยให้กำลังใจใช่ไหมพี่เมอรี่ก็แบบให้กำลังใจแบบว่า <laughs> เต้นอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างแล้วก็อีกคนนึงก็มีอุ้ยมีเยอะเลยอะมีมียาหยีด้วยคือยาหยีก็แบบว่าเป็นรุ่นสามคนเดียวใช่ไหมที่ติดเข้ามาแล้วหนูก็เลยแบบคือทั้งยาหยีก็น้องแพทอะคือแบบเป็นรุ่นเดียวของของของเขาที่ติดเข้ามาก็คือยาหยีเป็นแบบรุ่นเดียวของรุ่นสามน้องแพทเป็นรุ่นเดียวของรุ่นสี่ที่ติดเข้ามาอะไรอย่างงี้หนูก็เลยมีความกังวลว่าแบบเออเขาจะรู้สึกเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบคือถ้าแบบมีเพื่อนติดมาก็ยังแบบมีใครคุยด้วยใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าติดมาคนเดียวก็อาจจะแบบกลัวเหงาอะไรเงี้ยเออก็เลยพยายามแบบชวนคุยทั้งแบบทั้งยาหยีน้องแพทแล้วก็พี่ผักด้วยคนนึงเออพยายามแบบชวนคุยเยอะมากเพราะว่าแบบอยากให้แบบว่าเขารู้สึกว่าแบบทำงานครั้งนี้สนุกนะไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบทำงานครั้งนี้รู้สึกว่าแบบเหงามากเลยไม่มีใครคุยด้วยอะไรแบบเนี้ยเออก็เลยแบบพยายามคุยด้วยกับเพื่อนๆเยอะมากอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบยาหยีก็แบบน่ารักมากแบบว่าคอยสอนแบบคือตอนท่อนแบบเวอร์สองที่มันจะแบบต้องเดินอันนี้ด้วยกันใช่ไหมยาหยีก็แบบช่วยนับแบบนับอยู่ข้างหลังตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบสบายใจมากคือเหมือนแบบเขานับจนแบบหนูแบบจำแบบจำท่อนนั้นได้แม่นเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือแบบไม่คิดว่าทุกคนจะแบบน่ารักกับเราขนาดนี้เอออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบประทับใจ ในตัวเพื่อนๆอืม แล้วก็แบบ ซี จี เอ็ม กันเองก็แบบคือ support อยู่แล้วไง <laughs> คือแบบว่าคือตอนที่เต้นโซโล่มันต้องกระโดดแล้วก็แบบอ้าวอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหมือนแบบตอนแรกๆก็มีความแบบคือเหมือนยังเอาท่ามาประกอบกันไม่ได้คือเหมือนแบบท่ามาดูแบบแตกแยกกันแล้วมันจะเอามารวมกันมันค่อนข้างยากอะไรอย่างงี้เลยเหมือนแบบพอทำได้ใช่ไหมเพื่อนก็แบบตบมือให้อะไรเงี้ยเอ็นดูขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support เราแบบหลายอย่างมากจริงๆคือแบบว่าเพลงนี้มันมีความกังวลเยอะเพราะว่าแบบพอเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมมันแบบมันไม่เห็นใครแบบมันเหลือบดูไม่ได้ว่าแบบเพื่อนเต้นถึงไหนแล้วแล้วก็แบบมีความกังวลเพราะว่าแบบบางท่อนอะคือมิวก็อยู่ข้างข้างหลังหนูตรงนี้ใช่ไหมแล้วบางท่อนนานาก็อยู่อะไรเงี้ยคือแบบก็มีความแบบกลัวบังเพื่อนอะคือแบบเราไม่กล้าแบบจะยืนศูนย์แบบยืนศูนย์เราต้องแบบคือหนูรู้สึกว่าแบบยืน ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้คือแบบเราอยู่ข้างหน้าแล้วอะเราก็แบบหลบนิดนึงให้เขาเห็นเพื่อนเราที่อยู่ข้างหลังดีกว่าไหมเพราะแบบยังไงข้างหน้ามันก็ชัดอยู่แล้วอะคือขยับนิดนึงก็จะได้เห็นเพื่อนที่อยู่ข้างหลังด้วยอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนแบบพอแบบพอกังวลถึงเพื่อนข้างหลังเยอะแล้วก็มีความแบบเซไปเซมาแล้วเหมือนเพลงนี้มันต้องยกขาเนอะป่ะแบบมันต้องยกขาขึ้นมาแบบเต้นท่าแบบท่าเนี้ยเออมันก็เลยแบบมีความแบบเครียดหลายอย่างมากในวันถ่าย เอ็ม วี เออแต่เหมือนแบบว่าก็ซ้อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันที่เราจะเปิดตัว first performance ก็มีความแบบมีความเข้าเนื้อมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะเออก็ยังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเออแต่ว่าแบบแต่ก็มีความกังวลหลายอย่างด้วยเพราะว่าแบบก็กลัวบางเพื่อนด้วยอะไรอย่างที่บอกแล้วก็คือบางท่าคือเหมือนแบบว่าคือเราเราจะซ้อมกับครูญี่ปุ่นด้วยกันใช่ไหมถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันแล้วเราก็แยกย้ายกันแยกย้ายจากแบบ บี เอ็น เค ใช่ไหมคือเราก็กลับไป ซี จี เอ็ม ไปแบบไปเรียนหนังสือ <laughs> ไปแบบว่าไปซ้อมของเรากันเองแล้วพอกลับมาใหม่คือเหมือน detail บางจุดอะมันแบบมันมันมีความแบบเลอะเลือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาใหม่ก็ต้องแบบจำอะไร detail บางอย่างเพิ่มขึ้นเลยก็มีความกังวลเพราะว่าแบบเวลาสั้นอะไรเงี้ยเต้นขาเดียวยากไหมก็ยากนะยากมากเลยอะเพราะว่าอุ๊ยคือมันยัง spoil เอ็ม วี ไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวถ้า เอ็ม วี มาเดี๋ยวจะมาเมาอีกทีนึงว่าแบบทำไมถึงเต้นขาเดียวแล้วยากมากแล้วเหมือนแบบท่อนฮุกมันจะแบบตอนที่จะเปลี่ยนท่ามันจะต้องแบบกลับหลังแบบหมุนแล้วก็หันมาทำท่านี้อีกอะคือแบบลำบากมากในการเปลี่ยนบล็อกอะแสดงว่าสนามหญ้าหรือเนินแน่เลยเออคือแบบว่า ซี จี เอ็ม เราคงคอนเซปต์แบบพื้นไม่เรียบอะเออด้วยความแบบเราเราขนาดหนูมาเป็นแบบ center ให้ให้อัลบั้มของ บี เอ็น เค ก็คือยังคงพื้นไม่เรียบหนูแบบ หนูหนูเลิศเกิน <laughs> คือ main dance ไงคือเราก็เลยไม่ต้องพื้นเรียบก็ได้คืออยากให้ทุกคนเห็น เอ็ม วี มากหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบคือตัวเองก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันภาพจะออกมาเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะสวยนะแบบว่าไม่เคยเห็น เอ็ม วี ไหนของ สี่สิบแปด Group ที่เป็นที่เป็นอะไรประมาณนี้ของ สี่สิบแปด Group Thailand นะเออของของทั้ง บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม หนูยังไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะอืมน่าจะแบบแบบใหม่แบบซับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.